สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พิมพ์กะมาชวนพี่น้องห่อปอเปี๊ยะเนาะจ้า แต่ว่าปอเปี๊ยะของพิมพ์มื้อนี้ก็สิใช้เป็นเห็ดจ้ะ เห็ดเผิ้งขาลาย แล้วก็สิมีหมูมีกุ้ง อันนี้เป็นของที่พิมพ์เฮ็ดไว้แล้ว แล้วก็มีแครอทสับนะจ้ะ แล้วก็มีไข่ แต่ว่ามื้อนี้สิเฮ็ดเป็นแบบสไตล์ทอดมันเนาะจ้ะ เขาเอิ้นบ้านเฮาก็สิเอิ้นทอดปลาเห็ด แต่อันนี้เห็ดอีหลีเด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาลายกับหมู ผสมให้เข้ากัน เฮาก็ปรุงรส แต่ว่ามื้อนี้พิมพ์ใส่แป้งนำเด้อจ้ะ ใส่แป้งใส่ไข่ เฮ็ดคือทอดปลาเห็ดจ้ะ แต่ว่าพิมพ์ใส่แป้ง บางคนเขาเจ้าก็สิใส่ บ่ได้ใส่แป้งเด้อจ้ะ ก็ปรุงรสให้ถูกใจถูกปากเฮาจ้ะ พิมพ์ก็สิใส่น้ำตาลทรายหน่อยหนึ่ง ซอสหอยหน่อยหนึ่งจ้ะ อันนี้เฮาสิมาห่อเป็นปอเปี๊ยะ เดี๋ยวเฮาสิมีน้ำจิ้มจ้ะพี่น้อง มันก็สิบ่ต้องปรุงรสให้มันแซ่บจัดจ้ะ อันนี้ก็เป็นความชอบของแต่ละคนนะจ๊ะ แต่ว่าอันนี้ห่อปอเปี๊ยะมื้อนี้เฮาใส่พริกแกงนำจ้ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดแบบสไตล์ทอดปลาเห็ดจ้ะพี่น้อง สำหรับเห็ดพิมพ์ก็เอาไปบดไปปั่นให้เขาละเอียดก่อนจ้ะ จั่งกินง่ายจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เฮ็ดตามใจเฮามักได้เลยจ้ะ ก่อนสิห่อพิมพ์สิเอาไปผัดใส่กระทะให้มันสุกก่อนจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮามีแป้ง ใส่แป้งนำ มันสิเฮ็ด เวลาเฮาห่อไปแล้ว มันสิเฮ็ดให้แป้งเฮาสุกยากจ้ะ เพราะว่าถ้าห่อเป็นปอเปี๊ยะมันสิอยู่ด้านในจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวพิมพ์สิเอาไปผัดให้สุก พิมพ์สิบ่ได้ใส่น้ำมันเด้อจ้ะ แค่ผัดให้เขาสุกซื่อๆ เดี๋ยวจั่งมาห่อจ้ะ สำหรับการปรุงรสก็ปรุงรสตามใจที่เฮาชอบได้เลยจ้ะพี่น้อง ไปให้หมูแป้งกุ้งนะจ๊ะ สุกก่อน แล้วจั่งสิเอาไปห่อจ้ะพี่น้อง ที่ใส่ลงไปขาดบ่ได้ก็คือถั่วจ้ะพี่น้อง แต่ว่าพิมพ์ใส่เป็นถั่วแขกจ้ะ ถั่วแขกใส่แทนถั่วฝักยาว แซ่บคือกันจ้ะ ทอดมันปลาเพิ่นก็ต้องใส่ถั่วนะจ๊ะ จั่งสิหอม สุกแล้วจ้ะ สำหรับแผ่นปอเปี๊ยะพิมพ์ก็สิใช้ผ้าคลุมไว้ระหว่างที่เราดึงแผ่นออกนะจ๊ะ แล้วพิมพ์ก็สิมีไข่จ้ะไข่ไก่เอาแต่ไข่ขาวนะจ๊ะเราสิเอาไว้ทาให้เขาสนิทดีจ้ะแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ อันนี้เนาะจ้ะพิมพ์ก็สิเอาน้ำมันทาหน่อยหนึ่งจ้ะ เพื่อบ่ให้เขา แห้งเกินไปจ้ะมันสิบ่ติดกันจ้ะ มาห่อไปนำกันเลยจ้า ขั้นแรกพิมพ์ก็สิเอา นี่จ้ะ ใส่ลงไป ใส่มือเปล่าแล้วจ้ะพี่น้องใครถนัดแบบใดก็ได้จ้ะ นี่ คอยดึงเขาออกจ้ะพี่น้อง ชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ก็ตามใจเฮามักเลยจ้ะ มักใหญ่เฮาก็ ใส่ใหญ่จ้ะ เสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวพิมพ์สิแบ่งไปทอดแล้วก็ที่เหลือก็สิเก็บใส่ช่องฟรีซไว้จ้ะ อันนี้ก็สิปิดให้สนิทแล้วเก็บใส่ช่องฟรีซไว้ใส่ครั้งต่อไปจ้ะ จ้ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมพ้อกันมื้อหน้าสวัสดีจ้า พิมพ์ก็สิซิมให้เบิ่งบ่ได้เนาะจ้ะมันยังร้อนอยู่ แซ่บแน่นอนจ้ะเฮ็ดมาแล้วจ้ะ